Tech on Time.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tech on Time ครับ ตรงเวลาตรงประเด็นกับทุกเรื่องราวบนโลกเทคโนโลยี หลังจากคราวที่แล้วนะครับ เราได้นำเสนอเรื่องราวของ Android Auto ไป เริ่มมีหลาย ๆ คนสงสัยว่าแล้วมันจะมาเมื่อไหร่คำตอบคือเร็ว ๆ นี้แหละครับ
ล่าสุดทาง Volvo เองนั้นเป็นค่ายแรกที่ประกาศว่าจะมี Android Auto ให้เห็นในรถยนต์รุ่น เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ และก็จะเปิดตัวในงาน Paris Motor Show ในเดือนตุลาคมนี้ ส่วนค่าย Audi นั่นเองบอกมาแล้วว่าจะเห็นกันในปีหน้าอย่างแน่นอน ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับค่ายรถรายอื่นๆที่ตามมา
ผมรวบมาบอกได้เลยครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นกระแสของ wearable device หรืออุปกรณ์อัจฉริยะแบบสวมใส่ ปีหน้านะครับ เทรนด์ที่จะมาเพิ่มสีสันให้เราจับตามองมากที่สุด ก็คงจะเป็นเรื่องของรถยนต์อัจฉริยะนี่แหละครับ
ถ้าเกิด Android Auto เป็นลูกเล่นใหม่ครับ ที่ทาง Google นั้นร่วมมือกับค่ายรถยนต์และค่าย ไอ ที เพื่อให้การทำงานระหว่างอุปกรณ์พกพากับรถยนต์เป็นไปอย่างกลมกลืนมากขึ้น นั่นก็คือทั้งสองส่วนสามารถเชื่อมต่อภาพเสียง รวมไปถึงการควบคุมและเซ็นเซอร์ต่างๆด้วยกัน จะเล่นเพลงหรือวิดีโอ รับโทรศัพท์ หรือสั่งงานด้วยเสียงก็ได้ทั้งนั้นครับ แต่ Android Auto นั้นไม่ใช่รายเดียวที่มีความพยายามด้านนี้ครับ เพราะว่าทางฟาก Apple เองก็มี CarPlay ที่เปิดตัวนำมาก่อน อย่างค่าย Volvo นั้นก็จะทำออกมาให้รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ดังนั้นปลายปีนี้ผู้บริโภคมีโอกาสได้เปรียบเทียบตัวจริงของทั้งสองระบบแน่นอน
คุณผู้ชมบางท่านนั้นอาจจะเอะใจแล้วนะครับว่าค่ายใหญ่ ๆ อย่าง Toyota บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่า Mercedes-Benz นั้นอยู่ที่ไหน
ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Mercedes-Benz ตอนนี้มาอยู่ที่ฝั่งของ Apple CarPlay ครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกับ Toyota แต่ว่าทาง Toyota เองเพิ่งจะประกาศระบบ T-Connect เพื่อให้นักพัฒนาแอปนั้นสามารถนำบริการนั้นมาใส่ในรถยนต์ของ Toyota ได้ง่ายขึ้น ซึ่งระบบที่ว่านี้นั้นถูกพัฒนาขึ้นโดยทาง ไอ บี เอ็ม และค่าย ไอ บี เอ็ม เองนั้นก็เป็นพันธมิตรกับค่ายรถอย่าง Peugeot Citroën และ Ford
น่าสนใจครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าต่างคนนั้นต่างจะแย่งชิงพื้นที่เทคโนโลยีเชื่อมต่อกับยานยนต์อย่างเต็มที่ในปีหน้าอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Apple หรือ Google รวมไปถึงค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ที่อยากจะนำเสนอระบบของตัวเอง ลองเดาดูสิครับว่าใครจะอยู่และใครจะไปก่อนกัน แล้วกลับมากระตุ้นหัวใจทางด้านเทคโนโลยีกับผมได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้กับ Tech on Time ครับ สวัสดีครับ
Tech on Time.